The world on this day.
วันนี้คือวันแห่งการรับรองความสำเร็จและการมีส่วนร่วมของชนพื้นเมืองดั้งเดิม เพื่อแก้ไขปัญหาของโลกอย่างการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ประกาศครั้งแรกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ให้วันที่ เก้า สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแห่งการรับรองความสำเร็จและการมีส่วนร่วมของชนพื้นเมืองดั้งเดิม โดยถือเอาวันที่กลุ่มแรงงานชนพื้นเมืองดั้งเดิมของอนุสัญญาว่าด้วยการส่งเสริมและการปกป้องสิทธิมนุษยชน ได้ประชุมกันเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นสำคัญ เพื่อขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการแก้ปัญหาที่ชนพื้นเมืองต้องเผชิญในขอบเขตของสิทธิมนุษยชน สิ่งแวดล้อม การพัฒนาการศึกษาและสาธารณสุข อีกทั้งยังมีเป้าหมายเพื่อช่วยปกป้องสิทธิชนพื้นเมือง เพราะกระแสโลกาภิวัตน์ได้กำลังทำลายจิตวิญญาณ ประเพณีและวิถีชีวิตของชนดั้งเดิมในโลกเหล่านี้ ซึ่งเคยดำรงอยู่แนบชิดกับธรรมชาติให้อ่อนแอลง กลายเป็นเหยื่อของระบบทุนนิยมเสรีในปัจจุบัน ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นมักจะเกิดกับประเทศที่ประชาชนพากันละเลยหลงลืมรากเหง้าของตนเอง จนต้องมีวันสำคัญเพื่อกระตุ้นเตือนในวันที่ เก้า สิงหาคมของทุกปี ราชอาณาจักรไทยของเราก็ประกอบด้วยชนเผ่าพื้นเมืองหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไทยพวนไทยลื้อไทยโยนกขอมมอญและอื่นๆอีกสารพัดเชื้อสายที่เดินทางเข้ามาสมทบกันภายหลัง มารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยกันอยู่เป็นคนไทยจนทุกวันนี้ เพราะพวกเราทั้งหมดมีศูนย์รวมจิตใจคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คนไทยทั้งหลายล้วนเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยไม่เคยแบ่งแยกว่าใครจะเป็นจีนเป็นแขกหรือเป็นฝรั่ง พวกเราทั้งหมดเมื่อมารวมกันในราชอาณาจักรนี้จึงเป็นไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์หมดทั้งสิ้น โดยไม่จำเป็นต้องละเลยหลงลืมรากเหง้าประวัติศาสตร์ของเราเลย
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.